สามวิธีนะคะทำให้เขายอมทิ้งทุกอย่างเพื่อวิ่งตามคุณ เออ ตามจีบคุณ โอเคไหม ข้อแรกเลย ให้เขาได้ไล่ล่าคุณด้วยการไม่รีบ ชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์ อันนี้คือสิ่งสำคัญ สิ่งผู้หญิงคาดหวังกับผู้ชายคือความชัดเจน ชัดเจน ชัดเจน ทั้งที่เพิ่งรู้จักกัน แต่อะไรที่มันทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าเขาจะไล่ล่าคุณคือการที่คุณไม่ตั้งกรอบให้กับเขารีบในเรื่องของความชัดเจน คุณเก็ตเรื่องนี้ไหมคะ อย่าเพิ่งพูดว่าคุณชอบเขาตั้งแต่แรกพบ แต่ให้ปล่อยให้เขาเนี่ยได้ใช้เวลาเรียนรู้คุณ ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะรู้ใจของเขา ใจเขาเป็นยังไงชอบคุณจริงๆไหม ทำให้เขารู้สึกเกิดขึ้นในใจของเขาเองอะว่าเขาชอบคุณ โดยที่คุณไม่ได้บังคับหรือว่าเร่งรีบเขามากจนเกินไป เก็ตเนาะ ข้อที่สองคือขาดขาดหายหายอย่างมีศิลปะ อย่างมีศิลปะนะ ต้องย้ำว่าอย่างมีศิลปะ ไม่ใช่ว่าไม่มีศิลปะเนี่ยคือตูมไปเลยจ้ะ เรียบร้อย <laughs> โอเคไหม อย่างมีศิลปะก็คือว่าบางวันมาเติมเต็ม บางวันคุณก็หายตัวไปเลย พูดง่ายๆว่าเป็นเสน่ห์ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเสพติด บางวันโทรแชทแบบคุยแชทแบบอุ๊ยอ้อนน่ารักมุ้งมิ้งน่ารักมากเลย คิดถึงแบบคิดถึงพี่มากอะไรประมาณเนี้ย แล้ววันต่อมาหายสาบ เขาจะเอ๊ะ วันนี้น้องคนนี้ไม่ส่งข้อความมาอีกแล้วเหรอ เฮ้ย วันนี้ทำไมเธอแบบเงียบหายไป เนี่ย เขาจะรู้สึกแบบเสพติดคุณ มันจะมีอารมณ์แบบเนี้ย ปล่อยให้เขาเพลิดเพลิน มีความสุข แล้วก็ชัตดาวน์ โอเคไหมคะ อันนี้คือศิลปะในการที่เจอกันแบบแรกๆ ที่เรากำลังรู้สึกว่าเขาชอบเราจริงไหม หรือเราเรียกว่าศิลปะการปล่อยเสน่ห์เนาะ สเต็ปถัดไปข้อที่สามค่ะ รู้ว่าเมื่อไหร่ควรเดินออกมาอย่างสง่างาม อันนี้ต้องชัดเจนนะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เราต้องเข้าใจเลยว่ามันไม่ได้มีอะไรที่แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคุณจะต้อง อ่า เดินจากมา คุณก็ต้องเดินออกมาอย่างสง่างามนะคะ การที่ถ้าเขาไม่เห็นค่าของคุณน่ะ การที่คุณมั่นใจแล้วว่าคุณ confirm กับตัวเองแล้วว่า เฮ้ย อันเนี้ยไม่ work คบแล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเค ถ้าจะคบกันต่อยาวๆ มันไม่ work แน่นอน การที่คุณจะเดินออกมา คุณก็ต้องเดินออกมาอย่างสง่างาม แล้วพอคุณเดินออกมาอย่างสง่างามนะคะ โดยไม่ได้มีอะไร toxic อะ คนที่อยู่ข้างหลังคุณอะ คือเขาอะ เขาจะรู้สึกแบบ เป็นไปได้หรอ แล้วรู้สึกตามติดตามจีบคุณมากขึ้นนะ อันนี้มันคือการ test หรือการสร้างเสน่ห์ให้กับตัวคุณด้วย ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรก็ตามแต่ โฟกัสที่ความงดงามของตัวเอง สร้างตัวเองให้รู้สึกว่ามีค่าเลือกได้ โอเคไหมคะ อยากเสริมมูเสริมมงคล เมตตามหานิยมขั้นสูง ปลุกเสกสามเดือนเต็มๆ ยกนี้นะ มูชาไปเลย บูชาไปเลยสายมูนะคะ เพราะว่ามันจะเสริมโชคดี เรื่องความรัก เรื่องการเงิน เรื่องสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ ถ้าสมมติคุณรู้สึกว่า เฮ้ย ชีวิตมืดแปดด้าน ไม่มีอะไรดีเลยในชีวิตในปีนี้ มูแล้วชีวิตจะเปลี่ยน energy พลังงานที่ดี ตัวเองก็ต้องปฏิบัติด้วย โอเคไหม สนใจติดต่อได้ที่แอดชะเอมค่ะ